พี่ผมอยากรู้วิธีเลิกบุหรี่ของพี่ได้ไหมครับคือตอนนี้ผมติดบุหรี่มากผมอยากเลิกบุหรี่ครับ
วิธีเลิกบุหรี่สำหรับพี่เหรอครับ พี่เคยเลิกบุหรี่มาทั้งหมด 2-3 ครั้งแล้ว แต่ไม่สำเร็จสักที เพราะว่าพี่ก็หาเหตุผลที่กลับไปสูบใหม่ เหตุผลมันสำคัญนะในการเลิกอะ่ะ เพราะว่าบางทีพี่ก็มองว่าอ้าวแล้วกูจะเลิกทำไมวะอ่ะเพื่อสุขภาพสมมติใช่ป่ะพี่ก็คิด เออสุขภาพกูก็แข็งแรงดีอยู่แล้ว สนใจทำไมว่าเรื่องบุหรี่ อันนี้คือความคิดพี่เนาะ พี่ก็คิดเออกลับไปสูบใหม่ชิวๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะกูก็ไม่ได้สูบหนักอะไรก็ว่าไป ก็เป็นอย่างนี้มา 2-3 ครั้ง ซึ่งเวลาเลิกก็เลิกนะ เลิกได้จริงนะ แต่ก็กลับมาสูบใหม่ก็มองว่าไม่ได้มีเหตุผลนะ โอเค ก็กูก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินก็โอเค จนครั้งเนี้ยที่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วเกือบ 3 ปีแล้วแน่นอนเลยว่าเมียพี่ท้องพี่มีลูก อันนั้นแหละคือเหตุผลแม่งที่แบบกูรู้เลยว่ากูเลิกขาดได้ เพราะว่าแม่งก็คือแฟนพี่ก็สูบไงพอแฟนพี่แม่งเลิกบุหรี่เพราะว่าตั้งครรภ์ใช่ป่ะ พี่แม่งก็ต้องเลิกไปด้วยเพราะว่าพี่ไม่อยากให้กลิ่นบุหรี่แน่นอนแล้วว่าเราก็ไม่อยากให้กลิ่นบุหรี่แม่งเข้าไปในสุขภาพเขามันก็เริ่มมาจากตอนนั้นอะมันก็ทำให้เราเลิกได้เลยแน่นอนเลยว่าบุตรหรือลูกมีลูกเนี่ยแม่งเลิกได้เลยคือเหตุผลที่แม่งสำคัญก็คือเพื่อคนที่เรารักเรารู้แล้วไงว่าไอ้เหี้ยกูมีลูกได้นี่หว่ากูไม่อยากรีบตายว่ะกำลังจะพูดอยู่ว่าสำหรับใครที่เขามีครอบครัวเนี่ยที่ดูอยู่ตรงนี้มีลูกมีคนที่แม่งก็ต้องเป็นห่วงอะแต่วันนี้ผมต้องอยู่เพื่อคนคนหนึ่งแล้วเนี่ยผมแม่งต้องเลิกอันนี้คือข้อแรกเนาะ ข้อที่2วิธีการเลิกเนาะวิธีการเลิกเนี่ยแน่นอนเลยว่าไม่ใช่ว่าผมจะแบบ ผมไม่ได้ใจแข็งขนาดแบบปุ๊บวางแล้วไม่สูบอีกเลยไม่ใช่นะคือวิธีเลิกเนี่ยผมก็ค่อยๆคือสมมุติว่าปกติซองหนึ่งอยู่วันหนึ่งใช่ป่ะอาจจะแบบเฮ้ยตั้งใจว่าวันนี้ถ้าอยากสูบจริงเอามาจุดปุ๊บ ดูดนิดเดียวอะดูดนิดเดียวครึ่งตัวไม่ต้องกลัวเสียดายแล้วก็โยนทิ้งเลยถ้าจะเลิกบุหรี่ไม่ต้องไปกลัวเสียดายนะบางคนบอกโอ้เสียดายไอ้เหี้ยมึงจะเลิกแล้วกลัวเสียดายทำไมวะคือเอาพูดง่ายๆนะถ้าสมมติจะเลิกบุหรี่นะยอมเลยว่าบุหรี่แบบประมาณแบบ2 คัตตัน3 คัตตันน่ะซื้อมาทิ้งเลยคือเวลาดูดปุ๊บเนี่ยนิดนึงก็โยนทิ้งละแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลงแล้วถึงเวลาจากแบบซองนึงก็เหลือครึ่งซองและครึ่งซองที่แบบดูดนิดเดียวเนี่ยนะแล้วก็ค่อยๆไปเทียนิดจนเหลือ2ตัวจนค่อยๆขาดอาจจะแบบในช่วงระยะเวลาแบบ 3-6 เดือนอย่างเงี้ยหรืออาจจะ 3-4-5 เดือนสุดท้ายมันก็หยุดไปเองหยุดไปเองเสร็จปุ๊บพอหยุดได้วันหนึ่งปุ๊บพอหยุดได้3วันแล้วเอ้ยโอ้โหแม่งรู้สึกเครียดว่ะแม่งมีความเครียดเข้ามาแม่งกระสายอยากดูดใหม่ก็ดูดนิดนึงก็โยนทิ้งจาก3วันก็เป็น5วันเป็น5วันเป็นอาทิตย์แล้วมันก็มากขึ้นเรื่อยๆจนบางทีอาจจะแบบ2เดือนแม่งเครียดอยากดูดว่ะแม่งแบบทะเลาะคนนู้นคนนี้มาก็ดูดแล้วก็ทิ้งเพราะรู้สึกเริ่มเหม็นละเนี่ยแหละคือแล้วก็สุดท้ายก็คือเลิกได้เพราะว่าหลักการอย่างแรกก็คือเหตุผลก่อนเหตุผลคือว่าต้องอยู่เพราะคนที่เรารักก็คือลูกละ2ก็คือมันต้องเลิกพอมันเลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยอย่างที่คนเขาบอกอะนะพอเวลาคนเคยสูบบุหรี่แล้วอะพอเวลาเลิกขาดจริงๆเหมือนพี่ทุกวันนี้โหได้กินบุหรี่แล้วแม่งเหม็น เหม็นแบบ กลิ่นแม่งลอยมาแม่งเหม็นเหมือนคนกระแดะเลยอะแต่มันคือเรื่องจริงสุดท้ายวันหนึ่งก็เลิกได้นะเท่านั้นเองแต่เหตุผลหลักก็คือต้องอยากอยู่เพื่อคนที่เรารักก่อนอันนั้นคือเหตุผลหลักถ้าเราไม่มีเหตุผลที่แม่งจะเลิกแบบกูจะใกล้ตายแล้วหมอสั่งอะไรอย่างเงี้ยยากนะก็ไปหาเหตุผลมาก่อนว่าจะเลิกเพราะอะไรและถ้าหาเหตุผลได้ก็นั่นคือวิธีที่จะเลิก ค่อยๆตัดนะ